กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Warrior Gaming นะฮะ ก็ วันนี้ผมแปลงเพลงจาก 5 ทีบรรลุธรรมเป็นบวก 5 ทีบรรลุธรรมนะฮะ ก็เอาใจ ชาวฟีฟ่านะฮะที่บวก 5 ไม่ว่าจะเป็นบวก 2 ถึงบวก 5 หรือจะบวกอะไรแล้วมันแตก คือไม่ค่อยจะติดกันนะฮะ เหมือนกับผม ก็เป็นยังไงไปลองฟังกันดูเลยนะฮะ กดเข้าไปก็รีนา เปิดเข้าไปเกมฟีฟ่าบวก2 3ครา แล้วก็พิมพ์ว่า GM ครับ อยากให้นักเตะกลับมา ให้เป็นเหมือนก่อนบวก5ที่เคยคิดว่าจะกู้บวก3คืนมา แต่แล้วก็มาบวก0โอ้ ทำไมคนอื่นเขาสุดท้ายบวกติดกัน ทำไมเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่เข้าใจ หรือไปเกลียนใครอะไรไว้ เคยไปโกงอะไรใครที่ไหน GM พิมพ์ตอบผมวิธีการบวก5เคยตามหาว่าชิคนั้นมันเป็นยังไง ขอให้เธอลองทำตามดูจะรู้ว่าบวกติดไหม ในเธอลองบวกแตกมาติดกัน3ทีแล้วให้เอาบวก4บวกกับบวก2ทีถึงใจจะกลัวยังไงยังไงชนกัน3ทีนะเธอนะเธอให้ลองปิดจอไว้นะเธอเป็นไงติดไหมกับการบวก5ทุกตัวนักเตะบวกติดแตกไปเป็นธรรมดาเมื่อมีบวก4ยังไงต้องลองบวก5ก็พบกุดกูเลยมีน้ำตา ทำไมคนอื่นเขาสุดท้ายบวกติดกัน ทำไมเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่เข้าใจ หรือไปเกลียนใครอะไรไว้ เคยไปโกงอะไรใครที่ไหน GM พิมพ์ตอบผมวิธีการบวก5เคยตามหาว่าพริกนั้นมันเป็นยังไง ขอให้เธอลองทำตามดูจะรู้ว่าบวกติดไหม ในเธอลอง เปลี่ยนโกมาสักหนึ่งตัวทีแล้วให้เอาบวก4บวกกับบวก2ทีถึงใจจะปวดยังไงยังไงชนกัน5ทีนะเธอนะเธอให้ลองปิดจอไว้ในเธอเป็นไงติดไหมกับการบวก5ทุกตัวนักเตะบวกแตกไปเป็นธรรมดาเมื่อมีบวก4ยังไงต้องลองบวก5ก็พวกกดบวกเลยมีน้ำตา บวก5ทีไรยังไงสุดท้ายก็ต้องแตกมาทุกตัวนักเตะบวกแตกไปเป็นธรรมดา ก็หากท่านผู้ชมท่านใดนะฮะชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อไปนะฮะอาจผิดพลาดประการใดหรือว่าร้องไม่ดีเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ทำมาเพื่อสนุกสนานเท่านั้นนะฮะไม่ได้ทำมาอะไรขนาดนั้น ได้เข้าใจสิฟีฟ่า ได้เข้าใจกันบวก5บวกมากไปก็มี น้ำตา จะไปกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอสวัสดีบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ